สวัสดีครับท่านผู้ชมนะฮะวันนี้นะครับผมมีโอกาสนะฮะได้มาเยือนนะที่หมู่บ้านห้วยศาลาตำบลท่าตอนอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่นะฮะวันนี้ผมอยากนำเสนอเกี่ยวกับ ประตูศักดิ์สิทธิ์ของพี่น้องชนเผ่าอาข่านะครับหรือว่าล๊อข่องนั่นเองนะฮะ สาเหตุที่ผมมาทำคลิปนี้นะฮะก็คืออยากมาชี้แจงในส่วนของผู้ที่ยังไม่รู้ว่าประตูศักดิ์สิทธิ์นั้นคืออะไรนะฮะ บางคนนะฮะก็เข้าใจว่าเป็นประตูผีนะฮะความจริงแล้วไม่ใช่ประตูผีนะฮะ เป็นประตูที่ทำขึ้นมาเนี่ยเพื่อที่จะแบ่งแยกดินแดนผีและมนุษย์ที่มาที่ไปจะเป็นยังไงนั้นมาฟังผู้นำจิตวิญญาณของหมู่บ้านอาข่านะครับวันนี้ผู้ที่จะมาให้ข้อมูลนะฮะในส่วนนี้ก็คือ
เลียอาจอ
ผู้นำจิตวิญญาณของวันนี้ที่มาให้ข้อมูลนะฮะในส่วนนี้นะครับคุณลียาอาจอนะฮะเป็นผู้นำจิตวิญญาณหรืออาโบจิมา แล้วผมจะคอยทยอยแปลเป็นภาคภาษาไทยให้พี่น้องชาวไทยได้รับทราบกันด้วยนะครับในส่วนนี้นะฮะ ตามมาดูเลยนะครับ
น้อยที่วันเนี่ย
ครับ
น้อยข้าเดีย เอจีน้องขอเมียอะไรนะเดี เที่ยวเอจีน้องเอจียาที่ขอเมียนะมาแล้วเจ๊กันเนี่ยเอจีกันเลยนะน้องขอเมียนะ
ตามหลักนะฮะตามพิธีกรรมของพี่น้องชนเผ่าอาข่านะฮะ การที่เรานึกอยากจะมาที่ประตูศักดิ์สิทธิ์นี้นะฮะนึกอยากจะมาก็มาได้ไหมผ่านไปผ่านมาได้นะฮะแต่การที่เราจะมาแวะจะมาข้องเกี่ยวหรือจะทำกิจกรรมอะไรเนี่ยจะต้องมีการขออนุญาตนะฮะ นี่คือเรื่องจริงนะครับใครไม่รู้ก็ขอบอกขอเท้าความในส่วนนี้นะฮะ ใครนึกอยากจะไปแตะไปต้องนะฮะไม่ได้นะฮะเขาเรียกว่าผิดนะฮะผิดประเพณีผิดวัฒนธรรมของชนเผ่าอาข่าด้วยนะฮะในส่วนนี้นะฮะ ก่อนที่เราจะมาทำคลิปนี้นะฮะเราก็มีการขออนุญาตแล้วนะฮะเป็นที่เรียบร้อยนะครับโดยผู้นำจิตวิญญาณอาโบจิมานั่นเองนะฮะจะให้ดูบรรยากาศ โดยรอบก่อนนะฮะว่าสถานที่ประตูศักดิ์สิทธิ์นั้นเป็นยังไงนะฮะไปดูกันเลยนะครับ
Yoeqtanq panq aqma maqtaf, tanqpanq yaqyar aqma, tiqpoeq taef mae. Naef hawr cawjir ni aqma maqtaf nae bae.
ครับทีนี้นะฮะก็ รายละเอียดนะฮะของประตูศักดิ์สิทธิ์นี้เป็นยังไงนะฮะมี3ประเด็นที่คนทั่วไปส่วนใหญ่นะฮะไม่เข้าใจในส่วนนี้นะครับก็เลยอยากจะมาชี้แจงในส่วนนี้ว่า 1. ความเข้าใจที่ว่าพี่น้องชนเผ่าอาข่านั้นนับถือผีหรือไม่นะฮะประเด็นนี้นะฮะ ลองมาฟังคำตอบของอาบออยู่มานะครับผู้นำจิตวิญญาณของชนเผ่าอาข่านะครับ อาข่า aqduimaf teu naeq-aer jan ha laer aer teu ma mar naeq-aer jan ma lor laer-euq aqcawq tov narhaq laf-eu tiqjawr-eu mirnae khoerdeuq saqbymr aqjox noeq nya laer-euq aernaeq mawf nya laer narhaq ma nae.
你将来问俺嘞，后面你好吃这个面，吃啊就讲比啦，来讲俺嘞老坑头，都讲俺嘞头，
อ๋อ naeq hawr tsawrpar daef mar mar nar aqduimaf naeq-aer janr maqmr nga lor-eq.
来，啊你嘛呢讲俺嘛怕就讲俺呢，哎呀嘛呀嘛，几泡比啊，对吧？对嘛几泡叫啊，这米后个土，你要吃，这个嘛叫个土，你讲俺老坑来头，
Lawrkanq janr-euq ha khoer naeq hawr tsawr-eu naeq hawr tsawr daeq ghawq mar de, heu jawr ghawq mar de laer-euq
那 俺怕来娘俺呢，
janr taq-eu kamq taq lar-euq jawrduq nga khoer lawr-eq lawrkanq heu nar lawr-eq heu tiv nar.
哎呦哎呦啊！你妈就俺怕哪讲啊呢？
Nar heu tiv bae-eu lawrkanq janr-euq gar heugar yawsanr luf har yawsanr gar jawr mae laer aer-euq khoer aqjox ha nar yawsanr nar.
哎，叫俺呢，他要上比较俺呢就，
Uqshoe aer mae nae
哎，也那老坑也没坑得了来，
อ๋อ
老坑也有帮走来，后来你个比如俺呢啊，
Heugar nar nyiq aqbi lof nga.
你个啊不跳的跳了，这多俺呢。
ครับก็เป็นที่ชัดเจนว่าพี่น้องชนเผ่าอาข่าไม่ได้นับถือผีนะฮะในส่วนนี้นะครับขอชี้แจงนะฮะในส่วนนี้นะฮะ คือว่าประตูศักดิ์สิทธิ์นี้คือเป็นที่มาที่ไปนะฮะการแบ่งแยกดินแดนระหว่างภพผีและภพมนุษย์นะฮะเป็นสัญลักษณ์นะฮะจุดหนึ่งของชนเผ่าอาข่าที่เป็นเครื่องแสดง จุดยืนว่า ภพผีและมนุษย์ไม่เกี่ยวข้องกันนะฮะนั่นเองนะครับก็คือว่าภพผีเนี่ยผีก็อาจจะมีหลายเช่นผีเปรตผีอสุรกายนะฮะผีกระสือผีปอบอะไรก็ว่าไป นะฮะภพผีไม่เกี่ยวข้องกับมนุษย์นี่คือสัญลักษณ์ที่บ่งบอกว่า ระหว่างภพผีและมนุษย์ไม่เกี่ยวข้องนะฮะในส่วนของที่สำคัญฮะจุดสำคัญอีกจุดหนึ่งก็คือว่าที่ประตูศักดิ์สิทธิ์นี้นะฮะขอเรียกตามนี้นะฮะที่จริงภาษาอาข่าเขาเรียกว่าล๊อข่องนะฮะล๊อข่อง ล๊อข่องนี่คือประตูศักดิ์สิทธิ์ความหมายเดียวกันนะครับ ในส่วนนี้ก็คือว่าความเชื่อนะฮะของจิตวิญญาณของอาข่านะครับเชื่อว่าที่ประตูศักดิ์สิทธิ์นี้นะฮะมี เจ้าที่ ที่คอยปกปักรักษาอยู่ณตรงนี้นะฮะ เป็นเทพผู้หญิงและผู้ชาย ตามภาพที่เห็นนะฮะตามมาดูได้เลยนะครับ ก็คือว่า ภาพที่เห็นนะฮะ นี่คือกิ่งไม้ต้นไม้นั่นเองฮะแต่ว่าเราก็เลือกกิ่งที่มีความเหมาะสมนะฮะ ที่เอามาทำเป็นสัญลักษณ์ทำเป็นหุ่นแทนนะฮะหุ่นแทนเทพมีทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะฮะ กำลังอยู่ในท่าที่กำลังเสพสังวาสนะฮะแต่ความเป็นจริงนั้นไม่ใช่นะครับ นี่คืออยากจะบ่งบอกว่าตรงนี้นะฮะมีเทพผู้หญิงและผู้ชายคอยปกปักรักษาอยู่ณตรงนี้ ลูกหลานเด็กเยาวชนรุ่นใหม่นะฮะที่ไม่เข้าใจนะฮะก็ อาจจะมองไปในทางด้านสื่อลามกอนาจารไปซะงั้นนะครับตามความเป็นจริงแล้วไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะนี่คือเป็นเครื่องบ่งบอกว่าณที่ตรงนี้นะฮะมีเทพผู้หญิงและผู้ชายมีชื่อนะครับแต่ผมจะไม่ขอเอ่ยนามชื่อของเทพที่คอยดูแลณตรงจุดนี้นะครับ นะฮะในส่วนนี้ขอชี้แจงแต่เพียงเท่านี้ความเป็นจริงแล้วมีรายละเอียดที่เจาะลึกลงไปมากกว่านี้นะฮะมาฟังอีกเหตุผลหนึ่งว่า อาบอจุมาจะพูดอะไรอีกนะผู้นำจิตวิญญาณคืออยากจะชี้แจงอะไรอีกประเด็นหนึ่งนะฮะลองมาฟังกันดูนะครับ Aqdirmaf aqkaqyaq teu har ngeur deuq lar lar toeqciv-ar hmq maer laq nar aqjox-a gardaq
Tiqtiv-ar ma, tiqtiv-ar ma.
taf laer maqpar toeqciv-ar nga-iq.
Par tiqtiv-ar ma, tiqtiv nar ya cafkanr nga teugar tiqtiv nar. Tiqtiv-ar ma teugar.
Nar heu nar gar heu aqbawr duqma gar heudeuq nar aqjeq-eu taqbymr-a nar-eu.
Yawoer nga, yawoer tar toeqcae le-eu baftaq-eu nga. Teugar lawrkanq janr-awq la.
Tiqkov tiqkov tiqpov tiqpov janrpar nar heugar baftaeq taq nae bijav-euq khoergar duqma heu
Tar ya baftaq nga, tar ya baf, tar ya baf uiq taq. Toeqcae-ir lawr, toeqcae-ir deuq.
tiv nar-eu.
Toeqcae deuq tar baf-euq baf-eu ya bi jav. Tiqbyaer daef maqbi ir ghawq ni.
Yawqghaq teu lof tov maqbi ga ni.
Tar ya bi toeqbeu yawr-aq yawf teu.
Heu tiv nar toeq-a maqtoeq civ ler nar tiqjeq maqghae-ar nya nga.
Maqtoeq civ, tov bi jav tov bi jawr-a nae aqyawf teugar aqyawf hawpir bi jawr mae teu aqduimaf tov ghae naeq nar aqyawfmaf lof mae teugar.
Lawrkanq heu cafka ngae yaq-anr toeqciv khoerngae khoerngae janr laer maqngeur-a taf nar tav laer nga-iq.
Khoerngae maqngeur, lavciv ngae maqngeur nar cafka nga nar cafka nga laer maqngeur nar, janr maqngeur janr nga nar janr nga laer maqngeur nar maqtoeq civ nya nga nae.
ครับก็ขอชี้แจงนะครับว่า ไม่ว่าพี่น้องชนเผ่าอาข่านะฮะ หรือชนชาติใดนะฮะชนเผ่าใดก็ตามนะฮะณที่ตรงนี้นะฮะล๊อข่องหรือ ล๊อข่องหรือประตูศักดิ์สิทธิ์นะฮะ ไม่สามารถที่จะมาแตะมาต้องได้นะฮะ นี่คือเรื่องจริงนะครับเช่นเราสงสัยว่านี่คืออะไรแตะได้ไหม ไม่ได้นะครับ ข้อห้ามเด็ดขาดนะครับ ผ่านไปผ่านมาได้ไหมได้นะฮะเรื่องนี้ในส่วนนี้ไม่เป็นไรแต่ถ้าเรามีความสนใจสงสัยว่าเอ๊ะนี่อะไรอ่ะเราแตะได้ไหมดึงไปดึงเล่นดูอะไรดู เรามีมีดลองไปฟันดูซิไม่ได้นะครับในส่วนนี้เป็นอีกข้อห้ามหนึ่งร้ายแรงนะฮะผิดทั้งหมู่บ้านเลยนะครับอันนี้คือขอชี้แจงแก่พี่น้องประชาชนโดยทั่วไปนะฮะคือก็มีสื่อ ก็มีสื่อต่างๆนะฮะคือผู้ที่สนใจในด้านนี้แล้วยูทูบเบอร์หลายท่านนะฮะพอมีเกิดความสงสัยอยากรู้ใคร่รู้ ตามมาถึงสถานที่อาจจะไม่มีผู้พบเห็นก็เลยมาลองแตะลองต้องดูว่าเป็นยังไงนะฮะ ในขณะที่เรากำลังถ่ายทำนี้เราก็ไม่สามารถไปอยู่ใกล้นะฮะ นี่คือข้อห้ามนะฮะ โดยผู้นำจิตวิญญาณก็มาคอยคุมคอยให้ความรู้ในส่วนนี้ด้วยว่าการถึงแม้ว่าเราจะมาถ่ายทำก็จริงนะแต่เราห้ามแตะห้ามต้องห้ามไปยุ่งเกี่ยวอะไรนะฮะ นี่คือเรื่องจริงในส่วนของการแตะต้องอย่าไปแตะต้องนะฮะในวันทำพิธีของประตูศักดิ์สิทธิ์ยกเว้นวันนั้นวันเดียวนะครับขอชี้แจงในส่วนนี้นะฮะส่วนทุกๆปีที่มีการทำประตูศักดิ์สิทธิ์นั้นนะฮะมันก็ต้องย่อมมีไม้ที่ผุพังเก่าแก่ไปแล้วนั่นเองก็คือ ในเมื่อเรามีการทำใหม่แล้วนะฮะอันเก่าทำอะไรนะไม่นะครับก็เก็บไว้ที่เดิมเก็บไว้แถวๆนี้นะฮะโดยที่ไม่เก็บมั่วซั่วนะฮะก็คือเก็บไว้เป็นที่เป็นทางนะฮะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ใช้แล้วแต่เราก็ไม่ไปแตะไม่ไปต้องอะไรนะฮะในส่วนนี้ชี้แจงด้วยนะครับคือ ไม่ว่าด้วยเหตุการณ์อะไรก็ตามนะฮะไม่ควรที่จะมายุ่งย่ามณตรงนี้บริเวณนี้โดยเด็ดขาด นอกเสียจากว่าเกิดเหตุสุดวิสัยเดินผ่านไปผ่านมาอย่างนั้นไม่เป็นไรนะฮะมิเช่นนั้นเกิดความสงสัยลองมางัดแงะดูนะฮะไม่ได้นะครับถ้า เกิดอะไรเช่นคนในหมู่บ้านเจ็บไข้ได้ป่วยนะจะมีการผิดผีหรือผิดในทางหลักของศาสนาก็ต้องมีการขอโทษขอโพยทำพิธีกรรมขอขมาเป็นการยกใหญ่นะครับอันนี้คือเรื่องจริงนะฮะ หน้าอธิมาเธออธิมา อภิอภิย่อไอ้เธออาชนาอาชอและพระเอเดพระจ้าอธิมาอภิอภิเธอสิกาตานะเนปีอีมีเนเนปีอีนะอธิมาเนอภิภิพระจ้องคนนี้ เนละเฮจ้องมางาโลและอาชอตัวไอ้ล่างไงก็ดูอยู่ภายในปังนะอธิมานะ
Naef janr laer maqngeur nga le taq, yawqha yawsanr khof lawr, yawsanr khof, yawsanr khof, yawqha aqpoeq aqpiq lawr, yawqha aqpoeq aqbawr gawr janr nga nae lawrgawv luf dar naeq nga aqduimaf teu.
คือพีจุมาเอ
Jeqpoeq jmq-anr nawr daefle ngae-euq aqpoeq aqpiq yawqha yamq myaqsanr nae-euq miqnaeq nae daefle-euq lawr, kar nar nawr jir-euq lawrgawv jan nae gawr ya taqhuiq nae-euq lawrgawv ya lawr ya caer naeq nga aqduimaf. Teumirnae
Aqpoeq piq meuq-eu taer pyeuf mir taer banr ghae naeq-aer naeq nae.
ngar aqgar ir aqgar lar khawf hawde laer-euq tiqjeq bi laeq bi caer ni hawde aqpoeq aqpiq-or laer-euq aqma aqda-or laer aer mae nae, khoer gawr-a khoer-a.
คือก่อเงยแล้วนะอธิมาอาคาที่ว่าจะมีเย่แล้วก็จ้องไอ้มีเย่น่ามีอาคาดอกแม่เธอมาม่ามีเย่แล้วนะ
Miqyaer aer teu gawr nawq-eu aqpoeq aqpiq aer mae teu.
คือพีจุมาอยู่ไอ้เกื้อไง
Yawhuiq-anr teu-aq aer ba aqmyan aqyawf aqha khoerjeq bae nga.
คือพีจุมาเตือนนี่นะอธิมานะมีเย่แล้วไอ้ก็ดึงไงไอ้จู
Teu geu dui-aq
ไงเนี่ยมีเย่แล้ว
aer cur-a, taef mae.
lawrkanq garkawv nar heu lafkhoer
Teu ghaq aer taef nga nae.
ครับโอเคนะครับก็คือว่าผู้นำจิตวิญญาณอโบจิมาก็บอกว่า พวกเรานะฮะขอชี้แจงเด็ดขาดว่าเรามิได้นับถือผีนะฮะในส่วนนี้เป็นที่ชัดเจนว่าเรามิได้นับถือผี บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วนะฮะ บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว เรามีการกราบไหว้ไหมมีไหมประเพณีอาข่าจริงๆไม่มีครับไม่มีการกราบไหว้นะฮะแต่มีการทำพิธีเช่น ในส่วนนี้ก็ขอผ่านไปเพราะมันมีรายละเอียดที่ เจาะลึกเยอะมากเลยนะฮะว่าในแต่ละปีมีพิธีกรรมอะไรนั้นในโอกาสต่อไปผมก็จะเท้าความหรือจะเอามาทำคลิปเป็น รายๆคลิปต่อไปนะฮะทีนี้เราจะมาชี้แจงในส่วนของที่ว่า อาข่านับถือผีไหมไม่นะครับขอปฏิเสธยืนยันเป็นเสียงเดียวกันเลยนะว่าไม่ใช่นะฮะอาข่าก็มีเทพเจ้ามีพระเจ้านะฮะก็คือตั้งแต่ เทพองค์แรกนะฮะที่มา ที่จริงมีเทพเยอะนะฮะถ้าเรียกเป็นเทพเจ้าหรือพระเจ้า ในตั้งแต่ยุคซุมมิโอนี่คือเป็นเทพ องค์แรกนะฮะเทพเจ้าหรือพระเจ้าองค์แรกเลย มาตั้งแต่ยุค ที่บุกเบิกแผ่นดินสวรรค์ ดวงอาทิตย์ดวงจันทร์นะฮะเป็นยุคบุกเบิกของจักรวาลนี้เลยนะฮะโดยการนำของซุมิโอนะฮะหรือซุมิโอสำเนียงอาข่าเขาเรียกว่าซุมิโอนี่คือเทพสูงสุดนะที่คนส่วนใหญ่เขาเวลาทำพิธีกรรมหรือการสวด ต่างๆนะฮะจะเริ่มนับตั้งแต่ซุมิโอเป็นเสียงส่วนใหญ่แต่ถ้าการนับเทพที่รายชื่อที่สูงขึ้นไปกว่านี้แล้วแต่เหตุการณ์หรือ เขาเรียกว่า พิธีกรรมใดที่ควรจะเรียกเทพ ชั้นไหนมาคอยปกปักรักษาหรือมาทำพิธีกรรมนะฮะก็จะมีการ อ้อนวอนสวดถึงเทพที่อยู่ชั้นสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ก่อนที่จะถึงซุมิโอเนี่ยก็คือจะมีเทพ12องค์ จาก12องค์เนี่ยยังมีอีก6องค์นะฮะรวมแล้วเป็น18องค์นะครับจาก ก่อนที่จะมาถึงซุมิโอเนี่ย เขาเรียกว่าฟิพิยุมะหรืออภิมิเย มี18องค์นะทั้งหมดเลยนะฮะทั้งหมดเลยแต่ในส่วนนี้ผมจะขอเลื่อนผ่านไปแล้วอาจจะพูดเป็นคลิปหน้าไปนะฮะเพราะในคลิปเดียวนี้ไม่สามารถจะพูดจนจบได้นะครับ ในส่วนนี้ก็เป็นที่ยืนยันว่า เราตกลงว่ามิได้นับถือผีนะฮะ ทุกปีเราก็มีประเพณีที่ ไล่ผีอยู่แล้วนั่นเองนะครับผม ในส่วนนี้ข้อมูลก็เป็นที่เพียงพอสำหรับผู้ที่มีความสงสัยนะและสนใจนะครับในระดับหนึ่งนะไม่มากก็น้อยในส่วนที่เราให้ข้อมูลไปแล้วอาจจะไม่เป็นที่พอใจไปบ้าง นะฮะ ก็สามารถแนะนำติชม คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะครับ ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมนะฮะ เป็นไปด้วยความสร้างสรรค์นะ มิใช่เพื่อเป็นการทำลายหรือทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับ ส่วนใดที่ขาดตกบกพร่องไปทางเราขอประทานอภัยมา ณ โอกาสนี้ด้วยนะครับ เรารู้เท่าไหร่เราก็มาแลกเปลี่ยนนะฮะ ตามข้อมูลที่ให้มาวันนี้นะฮะ ก็น่าจะเป็นที่พอใจระดับหนึ่งนะครับ ก็วันนี้ก็ขอจากกันแต่เพียงเท่านี้ ผมช่อง mootan นะครับ กับ aqbawr joeqma Liya Aqjawr นะฮะ ก็จะขอจากไปแต่เพียงเท่านี้ วันนี้ก็ขอขอบคุณพี่บอยนะฮะ ที่มาเป็นช่างกล้องนะครับ พี่บอยก็คือลูกพี่ลูกน้องผมเองนะฮะ นายอาเตาะตาเปียวนะครับ <laughs> ก็ขอพูดถึงด้วยนะครับ ในส่วนนี้ ก็วันนี้ก็มีผู้ช่วยด้วยนะครับ วันนี้ครับ ขอเอ่ยนามเอ่ยถึงด้วยนะครับ ก็ขอจากกันแต่เพียงเท่านี้ แล้วโอกาสหน้าพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ